อืม
มันมีช่วงเวลาหนึ่งในช่วงเวลานั้นที่เราเสพติดความเจ็บปวด เรารู้สึกว่า เอาเอาให้มันเจ็บมากกว่านี้เอาให้มันเจ็บมากกว่านี้จนสุดท้ายแล้ว เราเลือกที่จะถอยเราถอยเองเพราะว่าหนึ่งคือความรู้สึกของตัวเราเองเราอยากช่วยเขาแหละแต่ในเมื่อเราช่วยเขาเราต้องมีความถูกต้องด้วยเราจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นมันเบียดเบียนคนอื่นไม่พอเบียดเบียนตัวเองด้วยเพราะตัวเราก็ไปจมอยู่กับความทุกข์อ่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับก็ ผมอา.โอ๊ดวิศวะยิ่งพันธ์คนสร้างคนครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงชีวิตรักแล้วก็ปัญหามือที่สาม ของอาจารย์กันนะคะมุมมองความรักของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
มุมมองความรัก ความหมายของคำว่ารักอย่างนี้เหรอถ้าความหมายของคำว่ารักก่อนหน้านี้ก็ไม่เข้าใจนะก่อนหน้านี้ก็ยังคงเดินตามความรู้สึกความรักมันมีความรู้สึกดีเรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเราไม่มีโรงเรียนสอนความรักอะแม้กระทั่งพ่อแม่เราเองก็ไม่ไม่เคยสอนว่าเฮ้ยรักเนี่ยมันจะต้องทำยังไงมันไม่มีไม่มีรู้ไม่รู้นะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สัญชาตญาณต้องบอกว่าสัญชาตญาณของของความเป็นเราเนี่ยแหละในการดำเนินชีวิตแล้วก็ เรียนรู้คำว่ารักไปด้วยตัวเองแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งอารมณ์รู้สึกว่ารักรู้สึกอยากห่วงใยก็ทำตามอารมณ์ถ้าอารมณ์ไหนไม่อยากห่วงใยไม่อยากรักก็ปล่อยเลยก็ไม่ได้สนใจตามอารมณ์ จะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะคือรู้สึกมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันอยากมีคนอื่นก็มีเลยทุกครั้งก่อนที่จะจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่อยากมีคนอื่นเนี่ยมันจะมีสภาวะอารมณ์ที่เกิดความรู้สึกเหงาเกิดขึ้นก่อนอันนี้เป็นตลอดเลยนะเป็นตลอดแล้วก็จะบอกกับคนรักตลอดว่าเนี่ยเรากำลังเป็นแบบนี้อีกแล้วมันมีความรู้สึกนอยรู้สึกเหงารู้สึกเศร้าทุกๆครั้งที่อารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนว่าหลังจากนั้นมาเราก็จะไปคุยคนอื่นซึ่งก็ นี่แหละคือเราปล่อยตัวไปตามอารมณ์โดยที่ไม่ระงับความรู้สึกแต่พอหลังจากนั้นมา แน่นอนว่าเราทำแบบนั้นมันก็เป็นวิบากกรรมเราก็ได้รับผลกระทบที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานาคนรักมีปัญหากันแล้วก็เลิกลากันสุดท้ายพอเลิกลาแล้วก็ได้มาคบกับคนใหม่เราก็คิดว่าเออเราจะทำให้มันดีขึ้นจากเดิมเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในอดีตก็จะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ด้วยความเป็นเราที่มันแย่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอ่ะ พอวันที่เราปรับตัวแก้ไขเนี่ยมันก็ปรับได้แค่อาจจะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราคิดว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนมาเยอะแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วคำว่าที่ว่าเราเปลี่ยนเยอะมากมันก็ยังไม่ดีในสายตาของคนที่ดีอ่ะอ่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่สุดท้ายก็ได้เลิกลากับคนนั้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย พอเราเรียนรู้จากอดีตทุกๆอย่างเราอ๋อแสดงว่าตอนนั้นเรายังไม่โอเคเลยแล้วก็ได้มาเรียนรู้ก็ปรับเปลี่ยนความคิดใหม่เกี่ยวกับความรักใหม่หมดเลยแล้วก็นี่แหละก็เลยกลายมาเป็นบทสรุปเป็นบทเรียนที่สอนทุกๆคนอยู่ตอนนี้ว่าความรักจริงๆแล้วมันต้องรักตัวเองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือค่อยรักคนอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือความรักมันคือการแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันแค่ตรงกลางไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของใครทั้งนั้น
ค่ะแล้วบทเรียนความรักที่สำคัญที่ผ่านมาของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะมีเรื่องไหนที่อยากจะเล่าให้ฟังไหม
ถามถึงบทเรียนจริงๆเรื่องนี้พูดไม่ได้ด้วยนะเพราะว่า พี่หญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะรับรู้เรื่องราวในอดีตเราสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นคนคิดมากเป็นคนคิดเยอะถ้าเขารู้ถึงเรื่องในอดีตมันก็จะมีผลจริงๆเรื่องในอดีตเนี่ยดีนะดีมันมีทั้งมุมดีและมุมเสียข้อเสียก็คือถ้าเป็นคนที่คิดเยอะก็จะเก็บมาคิดน้อยใจระแวงน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเรามองในอีกมุมนึงถ้าเราเรียนรู้ในข้อเสียของเขาเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน
ค่ะ
เราก็จะได้เรียนรู้เก็บแบ่งกันไปแต่พี่เป็นคนที่ชอบพูดถึงถึงเรื่องราวในอดีตแต่ในในสำหรับโอเคเขาไม่ชอบเราก็ไม่พูดถึง ถ้าพูดถึงเรื่องในอดีตที่ความรักนี้ ที่ระยะเวลาสิบปีที่คบกันแล้วก็หนึ่งในช่วงระยะเวลาสิบปีที่ว่านี้เนี่ยมันมีบางช่วงบางตอนที่เราเป็นมือที่สามโดยที่เราก็รู้ทั้งรู้แต่เราไม่สามารถที่จะ ถอยก็ไม่ได้เดินหน้าต่อก็ไม่ได้คือ นี่แหละคือความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นกับความรักจะบอกว่าครั้งแรกก็ไม่ใช่เพราะว่าความรักครั้งแรก มันเริ่มต้นจากตอนนั้นที่เราเป็นคนแบบ สุภาพบุรุษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่โอ้โหให้เกียรติผู้หญิงแบบเป็นแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงทุกๆคนปรารถนาผู้ชายแบบนี้บอกบอกงั้นเลยดีกว่าแล้วพอเราผิดหวังจากความรักครั้งนั้นก็เลยคือตั้งคำถามด้วยตัวเองบอกว่าทำไมถ้าชอบคนเลวแบบนี้ทำไมไม่บอกเราก็เลวให้ได้เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครสอนนะนะเราก็คิดว่าเองว่าเออการที่เราเป็นคนดีมันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเลวให้ดูคนต่อมาก็เลยได้รับผลกรรมไปเต็มๆแต่ในขณะเดียวกันคนต่อมาที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่การเริ่มต้นแบบคนรักกันคนจีบกันไม่ใช่แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนมันคือที่มาของการที่เราได้ไปเป็นมือที่สามเขาโดยไม่ตั้งใจ
แล้วทำไมถึงไปตกอยู่ในสถานะของมือที่สามได้เล่าให้ฟังได้ไหม
โอ้โหนี่ต้อง <laughs> คือเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดถึงแล้วมันจะโอเคไหมนะพอเราพูดถึงเรื่องที่มันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะได้รับผลกระทบแต่ผมเชื่อว่าคนที่ผมเล่าถึงเนี่ยเขาเขาน่าจะเปิดใจแล้วก็เขาน่าจะโอเคกับการเล่าเรื่องครั้งนี้อย่างน้อยๆก็เป็นวิทยาทานให้กับผู้คนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นคือ ต้องเท้าความไปเมื่อประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วช่วงนั้นด้วยวัยแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆเขาก็เลิกเรียนเขาก็จะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ไปไปอยู่ที่บ้านเขาเนาะก็มีแค่เราที่ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็ทำงานทำให้เรามีเวลาช่วงเย็นพอเป็นเวลาช่วงเย็นเราก็เลยไม่มีเพื่อนผู้ชายเราก็เลยมีเขาเนี่ยที่เป็นเพื่อนผู้หญิงเราก็เลยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันไปทานข้าวกันก็ไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งสี่ห้าคนก็เกิดจากทุกวันที่เรากับเขาไปด้วยกันแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนๆเขามีทั้งผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยนั่นแหละก็มีอยู่วันหนึ่ง เราก็ไปกับกลุ่มเพื่อนเขาแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราไปทานข้าวกันตัวผมเองก็จะทยอยขับรถไปส่งคนนั้นคนนี้มอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่ว่าขับไปส่งเพราะมันก็มืดเนาะประมาณกลับบ้านกันก็ สามสี่ ทุ่ม แล้ววันนั้นเนี่ยบังเอิญ เราจะต้องไปส่งเขาเป็นคนสุดท้ายและเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งที่บ้านนะเขาจะไปที่อื่นซึ่งที่ที่เขาไปเนี่ยเรารู้ว่าเขาจะไปไหน เขามีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและเราก็รู้ว่าวันนั้นเขาทะเลาะกับแฟนเขามาซึ่งตัวเราเองเนี่ยพ่อเราเป็นตำรวจก็สอนมาตลอดว่าถ้าเราสามารถช่วยคนคนหนึ่งออกจากตรงจุดนั้นได้เราก็จงช่วยเขาแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาไม่ได้ให้เราถอยตัวเองออกมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ถอยเนี่ยเวลาโดนจับมีปัญหามาเราจะโดนไปด้วย
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือพยายามก่อนให้ให้ลองช่วยดูก่อนถ้าเราช่วยได้ก็ให้ดึงมันเป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถดึงเพื่อนหรือใครคนหนึ่งที่กำลังหลงผิดให้มีความคิดที่ถูกต้องหรือเดินออกมาจากสิ่งที่ผิดได้ ก็เลยบอกเขาว่า กำลังขับรถกลับบ้านนะก็บอกเขาว่าไม่ต้องไปได้ไหมวันนี้ขอ
อืม
แล้วเขาพูดมาคำหนึ่งบอกว่าเราเป็นอะไรกันแล้วทำไมมีเหตุอะไรที่เขาจะต้องเชื่อเราในความคิดตอนนั้นแวบเข้ามาในหัวเลยเออถ้ากูบอกว่ากูเป็นเพื่อนเฉยแม่งไม่ฟังกูแน่เลย แล้วจะบอกว่าเป็นอะไรจะบอกว่าเป็นแฟนก็ไม่ได้จะบอกว่าเป็นอะไรดีวะ ไหวพริบบอกว่า วันนี้ยังไม่รู้อนาคตข้างหน้าไม่แน่
อืม
โอ้โหคำพูดคำนี้เนี่ยมันมัน คนฟังนะมันคนฟังก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันมันดูมีอะไรในอะไรอ่ะแต่คนพูดก็ก็พยายามที่จะให้มัน soft ที่สุดให้มันพิเศษที่สุดในความ soft ให้มันมีความพิเศษด้วยเพื่อที่จะทำให้เขาเชื่อเราและไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิด
อืม
ก็สุดท้ายวันนั้นเขาก็เชื่อนะเขาก็เชื่อเขาก็ไม่ไปเขาก็กลับบ้านก็ไปส่งเขากลับบ้านจนหลังจากนั้นมาผ่านมาหลายๆอาทิตย์เริ่มเราเริ่มเห็นว่าความสัมพันธ์มันเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากที่วันนั้นที่เราพูดกันกับเขาแล้วเขาก็ไม่ไปทำในสิ่งที่มันผิดเนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าปฏิกิริยาเขาเริ่มมาใกล้ชิดเรามากขึ้นเริ่มมีการเอ่อเหมือนทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรามากขึ้นในในการอยู่ในกลุ่มเพราะปกติเราอยู่ในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเราก็ดูแลทุกๆคนเหมือนกันหมดอะ แต่พอเราเห็นว่ามีความเป็นแบบนี้เกิดขึ้นเราก็ถามเขาตรงๆเลยว่าตอนนี้เป็นความสัมพันธ์เรามันไม่ใช่แล้วนะมันเลยเถิดแล้วนะเพราะว่าแฟนเธอเนี่ยเราก็รู้จักเขาก็รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันถ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่โอเค
ค่ะ
จนถึงวันนั้นผ่านมาประมาณสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์เราเห็นว่ามันมันพฤติกรรมมันเริ่มจะเปลี่ยนไปก็เลยบอกเขาตรงๆคุยกันตรงๆว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่เราจะต้องถอยนะเพราะว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีคนเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ของเราแล้วมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเขาร้องไห้แล้วบอกว่าแล้วใครจะเป็นคนที่มาดึงสติใครจะเป็นคนที่คอยมาเตือนเขาในวันที่เขาหลงผิดใครจะมาคอยให้กำลังใจปลอบใจเขา
ค่ะ
สุดท้าย ก็ทำให้เราต้องอยู่ตรงจุดนั้น
อืม
ก็เราสงสารเขาเราเอาตรงๆพูดตรงๆว่าสงสาร
ค่ะ
แต่ย้อนกลับมาหลังจากอันนี้อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้เล่านะ ก็พอมารู้ทีหลังผ่านไปหลายปีแล้วล่ะคบกันมาห้าหกเจ็ดปีแล้วเขาก็มาพูดทีหลังว่าโอ๊ยวันนั้นก็ร้องไห้ไปงั้นๆแหละ
อ๋อค่ะ
โอ้โหแม่งโคตรเจ็บเลยมึงรู้ไหมว่าชีวิตกูทั้งชีวิตเนี่ยเพราะร้องไห้เล่นๆของมึงเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน นั่นแหละเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนที่ตอนที่ร้องไห้อะไรแต่เพียงแต่ว่าเขามาพูดเล่นกับเราเฉยๆก็ทำให้มันดึงหรือผูกมัดกันไว้แล้วหลังจากนั้นมาความสัมพันธ์มันก็เริ่มพอคนที่ไปอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วเราก็ไม่เคยได้มาใช้ชีวิตอยู่กับใครแบบนี้ไปกินข้าวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆแบบนี้เราก็ไม่เคย เราก็พยายามเว้นระยะห่างมีช่องว่าง แต่ความสัมพันธ์มันก็ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆก็พยายามบอกเขาตลอดนะว่า มันไม่โอเคนะต้องตัดได้แล้วต้องเลิกได้แล้วต้องหยุดได้แล้วต้องพอได้แล้วแต่ในขณะเดียวกันที่เราพูดเราก็ไม่หยุดเราก็ยังคงไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเขาด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยแหละเราทำตามความรู้สึกตามอารมณ์มากเกินกว่าเหตุผลนะมันก็เลยทำให้มันเริ่มถลำลึกจนสุดท้ายแล้ว มีอะไรกัน พอเริ่มมีอะไรกันความรู้สึกมันเปลี่ยนไปนะ ก่อนหน้านั้นตอนที่เราไม่มีอะไรกันเนี่ยเขาเริ่มมาใกล้ชิดเริ่มมาพูดคุยเริ่มมาดูแลเราดีขึ้นเนี่ยตอนที่นั้นยังไม่มีอะไรกันเนี่ยเรายังไปส่งเขาไปหาแฟนเขาโดยที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรนะยังเป็นเฉยๆยังเป็นธรรมดาสามารถขับรถไปส่งไปหาแฟนเขาได้ยังไม่มีความรู้สึกเพราะเราก็คิดว่าเรามาช่วยเขาเฉยๆแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอความสัมพันธ์มันเริ่มผูกพันมากขึ้นแล้วเราเริ่มมีอะไรกันแล้วเนี่ยความรู้สึกมันเริ่มไม่ใช่แล้วทีเนี้ยพอเราไปส่งเขาหาแฟนเขาเหมือนที่เราเคยทำความรู้สึกเจ็บในใจมันเกิดขึ้นมันจี๊ดมันมันเป็นความทุกข์ทรมานที่มือที่สามทุกคนจะได้รับแหละ มันมีช่วงเวลาหนึ่งในช่วงเวลานั้นที่เราเสพติดความเจ็บปวด เรารู้สึกว่า เอาเอาให้มันเจ็บมากกว่านี้เอาให้มันเจ็บมากกว่านี้จนสุดท้ายแล้ว เราเลือกที่จะถอยเราถอยเองเพราะว่าหนึ่งคือความรู้สึกของตัวเราเองเราอยากช่วยเขาแหละแต่ในเมื่อเราช่วยเขาเราต้องมีความถูกต้องด้วยเราจะต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นมันเบียดเบียนคนอื่นไม่พอเบียดเบียนตัวเองด้วยเพราะตัวเราก็ไปจมอยู่กับความทุกข์อ่ะทั้งๆที่เขาก็บอกนะว่าให้เราไปคบกับใครนู่นนี่นั่นแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีใครเราก็มุ่งมั่นเรียนหนังสือทำงานไว้ก็ไม่ได้สนใจคบกับใครแต่พอ พอมันเจ็บจนมันชินแล้วก็รู้สึกว่าเราควรที่จะถอยจากตรงนี้แล้วล่ะเราเราไม่ควรที่จะไปฟังคำพูดเขาแล้วเขาจะยื้อสุดท้ายเขาก็ยื้อเราไว้นั่นแหละเราก็ควรที่จะเดินออกมาก็เลือกที่จะเดินออกมานะ พอเราเดินออกมาพอเขารู้ว่าเราไม่อยู่ข้างๆเขาแล้วเนี่ยเขาไม่โอเคที่เขาไม่มีที่ปรึกษาไม่มีใครให้พูดคุยไม่มีใครคอยเตือนสติเขาก็เลิกกับแฟนเขาเลยเพื่อที่จะมาคบกับเรา ซึ่งคนอื่นเขาก็มองว่าเราเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเลิกกันจริงๆเราก็พยายามอยากที่จะพูดคุยกับผู้ชายคนนั้นมากๆเพราะว่าอยากจะบอกเขามากๆว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนาที่ไปแย่งแฟนเขานะเราเราแค่สงสารเราแค่อยากช่วยเหลือเขาซึ่งเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยเราอยากช่วยเหลือเราไม่ได้มีเจตนาเข้าไปแย่งเลยแต่ทุกอย่างทำให้มันเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นพอเราถอยออกมาได้มาคบกับคนใหม่ เขาก็เลิกกับแฟนเขาแล้วก็ยอมมาอยู่กับเราแบบเป็นมือที่สามอ่ะเฮ้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันเท่มันเท่มากในในกลุ่มเพื่อนตอนนั้นโอ้โหตอนกลางวันไปกับคนคนนี้ตอนเย็นมามีอีกคนนึงซึ่งซึ่งเขารับได้ในสิ่งที่เราโอ้โหรู้สึกว่ามันมันเท่มากซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะ ตอนนั้นวัยรุ่นด้วยแหละปล่อยปล่อยไปเลยตามเลยก็ไม่ได้สนใจเขาก็ไม่ได้บังคับบอกให้เราเลิกกับแฟนแล้วนะเราก็อยู่ในสถานะแบบนั้นมาปีหนึ่ง จนกระทั่งมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแหละมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนเราได้เลิกกับแฟน แฟนของเราคนที่เราคบกันแบบเปิดตัวก็สุดท้ายแล้วก็ได้กลับมาคบกับเขาพอกลับมาคบกันเนี่ยวิบากกรรมมันก็เกิดแหละเพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยความมันเราเริ่มต้นผิดอ่ะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เริ่มต้นผิดอ่ะบั้นปลายมันจะไม่มีความสุขหรอกมันจะเป็นละหองละแหงแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตัวเราก็สร้างวิบากกรรมเยอะแยะนอกใจเขาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนเขาก็ให้อภัยให้โอกาสนะเขาก็แต่เขาเป็นคนที่
ค่ะ
ศรัทธาในความรัก แล้วเขาก็อยู่อยู่กับเรามาจนก็ก็จนสุดท้ายเราเลิกกันหลายครั้งมาก เลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันเนี่ยโอ้โหนับเป็นเป็นร้อยรอบได้เลย
ค่ะ อืม
จนสุดท้ายวันที่เราเลิกกันจริงๆก็ ก็ถือว่ายังไม่จบเพราะว่าเลิกกันกับเขาแล้วแต่ว่า เขาคิดเขาอาจจะคิดว่าเราจะเป็นเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาก็คือเลิกกันไปไม่ว่าจะนานแค่ไหนแล้วเราก็จะกลับมาคบกันกับเขาเหมือนเดิมเขารอเราอยู่สามปีนะเขารอที่เราจะกลับไปแต่สุดท้ายจน
ค่ะ อืม
จนเราแต่งงาน
ค่ะ
จนจนแต่งงานก็ ถือว่าทำร้ายความรู้สึกเขาเหมือนกันเพราะว่าวันที่วันที่เราแต่งงาน รู้ว่าเขาเนี่ยเดินทางไปไปต่างประเทศเลย ไปไปอยู่สิงคโปร์
ค่ะ
ตอนนั้นเพราะว่าเขารู้ว่าเราจะแต่งงาน
โอเคค่ะ อาจารย์มีวิธีผ่านจุดจุดนั้นมาได้ยังไงคะใช้เวลานานแค่ไหน
ผ่านจุดที่เป็นมือที่สามมาเหรอ
ใช่ค่ะมีวิธีรับมือยังไงคะ
โอ้โหต้องใช้ความอดทนอย่างเดียวเลยนะเพราะความรู้สึกที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยคือคืออย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจอยากไปเป็นมือที่สามเขาอะแต่เราต้องแบกรับความทุกข์
อืม
หนึ่งคือความสงสารก่อนเลยเพราะเราอยากช่วยเขา เขาเป็นลูกเพื่อนพ่อและเขามีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราอยากช่วยเขาตรงจุดนั้นอยากดึงให้เขาออกมาจากตรงจุดนั้นให้ได้
อืม
มันเป็นความปรารถนาดีที่ ที่มันไม่ถูกวิธีอ่ะ
อืม
เพราะว่าการที่เราไปเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วมันมีผลทำให้อีกคนหนึ่งได้รับผลกระทบเนี่ย มันก็เลยเถิดจนจนกลายเป็นทำให้เขาเลิกกันเขาก็มองว่าเราเป็นสาเหตุทำให้ ทำให้เขากับคือคนอื่นนะมองว่าเราเป็นเป็นคนไปแย่งเป็นคนไปนู่นนี่นั่นซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อนเลย
ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งตัวผู้ชายคนนั้นเองที่เป็นแฟนเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่มันติดอยู่ในใจที่เราอยากบอกเขามาโดยตลอดว่าเฮ้ยกูไม่ได้อยากแย่งแฟนมึงนะเว้ย
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เป็นเพื่อนกันนะก็คุยก็คุยกันเพราะว่ามันมันลึกซึ้งมากกว่านั้นเพราะว่า มันน่าแปลกไหมพอผู้ชายคนนี้เลิกกันกับกับคนที่เราเป็นมือที่สามเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาไปคบกับผู้หญิงคนนึง
อืม
จนกระทั่งเขาได้ห่างกันคบกันเขาไม่ได้เลิกกันนะแต่เขาห่างกันจนห่างกันไปเหมือนกับเลิกลากันไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นสุดท้ายได้มาแต่งงานกับเรา
อ๋อ
ซ้อนกันไหม
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆแฟนเก่าของเขาทุกคนเนี่ยเป็นแฟนเราทั้งหมดซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ มันมันมันน่าแปลกก็ เคยได้พูดคุยกันแต่ว่าเคยจริงๆเคยอยากนัดเจอเขาแล้วก็พูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีเจตนาที่อยากไปแย่งแต่แรกเราเราแค่มีเจตนาที่อยากช่วยเหลือเขาแต่สุดท้ายแล้วมันมันมันเป็นแบบนั้นแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกันถามว่า ถอนตัวออกมาได้อย่างไรก็นั่นแหละก็ถึงจุดจุดหนึ่งมันเจ็บจนมันเจ็บจนไม่รู้มันจะเจ็บยังไงมันชาจนไม่รู้จะชายังไงก็ก็เลือกที่จะเดินออกมาก็ต้องบอกว่าเราจะต้องรักตัวเองก่อนนะก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือใครสักคนถ้าเรายังเป็นแบบนี้อยู่เราไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้หรอก ก็ถอยออกมา
อืมค่ะ อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังเจอปัญหาเรื่องมือที่สามหรือตกเป็นมือที่สามอยู่ไหมคะณตอนนี้
ต้องแยกเป็นสองอย่างเนาะคำถามนี้เพราะว่า ต้องแยกหนึ่งคือคนที่โดนกระทำกับสองกับคนที่เป็นคนกระทำคนที่เป็นมือที่สามเองแล้วก็คนที่โดนกระทำถ้าพูดถึงอยากฝากถึงเนี่ยอยากฝากถึงคนที่กำลังไปแย่งของคนอื่นก่อน ว่าเชื่อเถอะครับว่ามันเป็นความสุขระยะสั้นมันไม่ใช่ความสุขระยะยาวแล้วเราจะได้รับผลวิบากกรรมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามดำรงชีวิตอย่างไรมันมีผล ไปถึงการดำเนินชีวิตของเราด้วยมันไม่ได้มีผลแค่ความรู้สึกกับความรักอย่างเดียวแน่นอนความรู้สึกมันจะนำพาความทุกข์มาให้เราหลังจากที่เราได้คบกันจริงๆแล้วนะมันไม่ได้ไม่วิเศษแบบที่เราเห็นน่ะคือความสัมพันธ์ตอนที่เราแย่งเขามาเนี่ยมันจะมีความรู้สึกดีแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเหมือนกับช่วงโปรโมชั่นแหละเมื่อไหร่ที่ได้มาเป็นของของเราแล้วเนี่ยโอ้โหนั่นแหละความทุกข์บังเกิดเพราะว่าอะไรวันนี้เขานอกใจคนรักมาคบกับเราได้มันมีอะไรมาการันตีว่าเขาจะไม่นอกใจเราเพื่อไปคบกับคนอื่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมแล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละสุดท้ายมันก็จะเป็นวิบากกรรมวนเวียนแล้วมันจะเป็นผลทำให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่เจริญทำมาค้าขายก็ไม่ขึ้นการงานหน้าที่การงานก็มีผลมีติดขัดตลอดเวลาเพราะนี่แหละเพราะปัญหาประเด็นตรงนี้ประเด็นเดียวเลยทำให้ชีวิตพัง เพราะฉะนั้นก็อยากฝากถึงคนที่กำลัง คิดที่จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ผิดหรอกความรักมันไม่เข้าใครออกใครมันไม่ใช่อย่างน้อยๆเราจะต้องไม่เบียดเบียนใครก่อนจะต้องเอาความผิดถูกขึ้นมาเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ถ้าวันนี้เรารู้ว่าถ้ามีคนมาทำแบบนี้กับเราเราไม่ชอบเราก็ห้ามทำแบบนั้นกับคนอื่นเช่นกันนะเอาใจเขามาใส่ใจเราถ้าเรารู้ว่าเราทำสิ่งไหนแล้วมันจะได้รับผลกระทบอย่างไรกับใครก็อย่าไปทำแบบนั้น
ค่ะ
และอีกเรื่องนึงก็คือ สำหรับคนที่กำลังโดนกระทำเนี่ยก็ พยายามมีสติอย่าไปดิ้นรนพยายามมองให้มันเห็นในความรู้สึกของคนที่เขามากระทำด้วยแน่นอนแหละมันมีทั้งคนที่ไม่ได้อยากเป็น
อืม
กับคนที่อยากมาแย่งโดยเฉพาะ
อืม
สำหรับคนที่ไม่ได้อยากมาแย่งเนี่ยก็คือสามีเราหรือคนรักของเราเนี่ย หรือผู้หญิงของคุณเนี่ยไปให้โอกาสเขาไปหลอกเขาไปพูดว่าเขาไม่มีใครไปพูดว่าเขาโสดนะเขาไม่มีเมียหรือเลิกกับเมียแล้ว แล้วถามว่ามือที่สามผิดเหรออาถามแบบนี้มันก็ไม่ผิดนะ
อืม
ที่เขาจะเปิดใจแล้วเขาพูดคุยแต่พอความรู้สึกมันถลำลึกไปแล้วอ่ะ เขามารู้ตัวอีกทีมันถอนตัวไม่ได้เหมือนเราวันนี้แหละเรารักคนรักไปแล้วเรารู้ว่าเขานอกใจเราเราเลิกกับเขาได้ไหมเราก็เลิกไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นแบบเดียวกันคล้ายๆกันคล้ายๆกันกับที่เรารู้สึกเพียงแต่ว่ามันต่างกันคนละสถานะแค่นั้นเองเขาก็เป็นคนถูกกระทำเช่นเดียวกันกับเรานั่นแหละอันมันมีมันมีเคสแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีเยอะด้วยแหละ มันก็มีบางคนที่สามารถถอนตัวออกได้บางคนก็ถอนตัวไม่ได้แต่สำหรับเคสที่ ตั้งใจเข้ามาเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าถ้าเขาตั้งใจมาแย่งเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนเขาจะโอ้โหจิตใจเขาจะไม่สนใครเลยไม่สนเราแล้วก็จะพยายามปั่นเราให้หัวเสียจะพยายามทำให้เราทะเลาะหรือให้เขาให้คนรักเราเห็นมุมของเราในมุมที่มันแย่ๆเขาจะพยายามดึงมุมนั้นออกมาให้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาจะทำแบบนี้เราจะทำยังไงอ่ะเราจะดิ้นตามเขาเราจะไปโวยวายเราจะไปแสดงพฤติกรรมแบบนั้นตามเขาเหรอไม่นะเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ยิ่งทำแบบนั้นเข้าเกมเขาทันทีคนรักของเราก็จะเห็นเฮ้ยเธอเป็นคนแบบนี้เหรอเธอเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เธอเป็นคนที่อาละวาดแบบนี้เหรอเขาก็จะไม่อยากอยู่กับเรานะทีนี้เขาก็จะไปเลือกมือที่สาม เพราะฉะนั้นถ้าเรากำลังเผชิญสถานการณ์อย่างนี้ทางที่ดีที่สุดเราจะต้องนิ่งให้ได้มากที่สุดแล้วก็พยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ เอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วทำให้คนรักของเราได้เห็นหรือได้รู้ว่าที่ตรงนี้ที่เขาเลือกเนี่ยเป็นที่ที่สบายใจที่สุด แล้วก็ในขณะเดียวกันในขณะที่เขากำลังไปมีคนอื่นอยู่นั่นน่ะเราจะต้องมองหาข้อบกพร่องของตัวเราเองด้วยเพราะแน่นอนว่า ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นไม่ได้เป็นสาเหตุแค่เขาอย่างเดียวเราจะต้องมีส่วนผิดพลาดในความสัมพันธ์ด้วยถ้าวันนี้เรารักกันดีโดยที่ไม่มีข้อบกพร่องเลยไม่มีใครอยากทิ้งความรักดีๆไปหาความรักที่ไม่รู้จะเป็นยังไงอ่ะ
อืมค่ะ
แน่นอนว่าความรักของเขาในวันนี้ต้องมีข้อบกพร่องก่อนเพราะฉะนั้นให้เราอุดข้อบกพร่องตรงนั้นอุดรอยรั่วของตัวเองหาข้อบกพร่องของตัวเองให้เจอแล้วแก้ไขมันร่วมด้วยแล้วก็พยายามทำให้บ้านเราเย็นที่สุดอย่าทำให้มันร้อนยิ่งร้อนเขาจะยิ่งมั่นใจว่าเขาเลือกทางเดินที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องทำให้เขาคิดใหม่ว่าเฮ้ยเขาคิดผิดที่เขาไปมีคนอื่น
อืม
การที่เขาจะทิ้งคนรักไปมันมันเป็นเรื่องที่มันผิดสำหรับเขาต้องทำให้เขาคิดแบบนั้นให้ได้
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังฟังอยู่ไหมคะ
เอ่อก็อยากอยากจะฝากถึงคนที่กำลังฟังคลิปนี้ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะต้องรักแบบไหนเนี่ยมันไม่ผิดครับเพราะเราไม่รู้แต่หลังจากนี้เนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วเราเราเราจะเลือกทำแบบไหนเราเลือกได้นะว่าเราจะยังจะรักแบบเดิมหรือเราจะรักแบบใหม่เพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเราเองเราสามารถเลือกได้วันนี้เรารู้แล้วว่าการที่รักใครมากๆทุ่มเทให้เขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำให้ถ้าเกิดความผิดหวังเกิดขึ้นเราก็จะทุกข์ใจหรือขาดใจอยู่ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเรารักเป็นเรารักแบบรักเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ้ยรักตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รักเขาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไม่มีความทุกข์ใจเกิดขึ้นเลยเพราะว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ให้ไปมันไม่ใช่ทั้งหมดของความรู้สึกที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนรู้แบบนี้แล้ว เราจะยังคงรักแบบเดิมอยู่ไหม ก็แค่ดึงความรู้สึกตัวเองกลับมาทำความเข้าใจกับความรักใหม่เราจะไม่เสียใจกับความรักอีกเลยไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบใดเพราะความรักของแต่ละคู่แต่ละคนเนี่ยมันมีปัญหาแตกต่างกันออกไป ไม่มีใครหรอกครับที่รักแล้วไม่มีปัญหาเลยไม่มีแน่นอนบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงผมบอกว่าผมสามารถทำให้ผู้คนมีความสุขได้โดยที่ไม่มีความทุกข์ใจเลยเพราะอะไร มันไม่ใช่ว่าความทุกข์ใจ ความสุขที่มีมันจะไม่มีมันจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นไม่ใช่นะมันมีปัญหาแต่เราจะเข้าใจปัญหานั้นมากขึ้นและเราจะไม่แบกความทุกข์เอาไว้เราจะอ๋อมันเป็นแบบนี้เราจะรู้วิธีการจัดการกับมันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะแก้ไขปัญหาความรักหรือความทุกข์ยังไงเราก็จะยังทุกข์ใจกับมันเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นนี่แหละสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนเราจะต้องทำความเข้าใจกับความรักใหม่ก่อน
ค่ะ
ถ้าวันนี้เรายังรักแบบผิดๆอ่ะยังรักแบบทุ่มเทใจไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าขาดเขาแล้วลมหายใจเราหายใจต่อไม่ได้แบบนี้มันมันมันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจแค่แค่ทำความเข้าใจกับความรักใหม่เรียนรู้ครับเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันใหม่
แล้วสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาความรักที่มีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามนี้สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มี ไลน์นะมี ไลน์ มี ไลน์ Official แล้วก็มีเพจนะสามารถทักเข้ามาในเพจได้คุณจะได้รับคำแนะนำจะได้รับการ ฝึกคำปรึกษาจะได้รับแนวทางในการแก้ไขปัญหา ก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะเป็นพิธีอาจจะมีพิธีพิธีกรรมแต่เพียงแต่ว่า ผมไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะดึงคนรักกลับมาไม่ใช่แต่ใจความหรือเนื้อหาสำคัญของพิธีการต่างหากที่มันทำให้คนรักกลับมามันไม่ใช่พิธีการทำให้คนรักกลับมานะพิธีการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้คนรักกลับมาไม่ใช่หลายๆคนเข้าใจแบบนั้น แต่ใจความสำคัญของพิธีการที่มันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือการแก้ไขตัวตนของเราต่างหากที่มันจะสามารถทำให้คนรักกลับมามันคือผลพลอยได้อะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองนั่นแสดงว่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เราอุดข้อบกพร่องปิดข้อผิดพลาดของตัวเราเองได้นั่นแสดงว่าคุณค่าในตัวเรามันเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่จะทำให้คนรักกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจกลับมารักเรามันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยมันคือผลพลอยได้จากการทำพิธี
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถทักแชทได้ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยค่ะ
เอาไหม เมื่อกี้เราเพิ่งนั่งมันมีเสียงตอนนั่งด้วย ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
สวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับก็ ผมอา.โอ๊ดวิศวะยิ่งพันธ์คนสร้างคนครับ
ค่ะ มุมมองความรักของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
เราไม่พูดถึงว่าเราจะมาถามหรือคุยกันเรื่องอะไรก่อนมาถึงก็ยิงคำถามไปแล้ว
วันนี้ อืมโทษนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะออกจากรหัสค่ะ
ไม่เป็นไรเอาเลยมันลบออกได้อยู่แล้ว
โอเคค่ะ ชึบสวัสดีค่ะอาจารย์รบกวนอาจารย์แนะนำตัวด้วยค่ะ
แนะนำไปแล้วไง
อ๋อโอเคค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงชีวิตรักแล้วก็ปัญหามือที่สาม ของอาจารย์กันนะคะ มุมมองความรักของอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
มุมมองความรักเกี่ยวกับเรื่องไหนล่ะมุมมองความรักเนี่ยมุมมองความรักแบบ ถ้า ความหมายของคำว่ารักอย่างนี้เหรอ